สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผม Zero Sonic นะฮะ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนลง ปลั๊กอิน Trapcode นะฮะ ไม่ใช่เสียงมันขึ้นแบบ slow slow กันมานะ นะ ข้อความมาอีกแล้ว ก็ ก็วันนี้จะมาสอนลง Trapcode ใครอยากได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ลง ลงบน description นะฮะ อ่า นี้จะมาสอนแล้วก็ใช้ ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก จริงๆใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่า เออยังไงวะ จะแค่พื้นฐานอะ ความอะไรวะ ลบอะไรวะ ความ อะไร วางที่สูง <laughs> อะไรวะ งงเลย วิดีโออะไรวะ Butterfly Logo Revealer Video Hive Template อ๋อ Template After Effects Project File อืมอืม อึ้งแป๊บ อ่ะ ตกลงกูจะมาถอนสอนหรือว่าจะอะไรวะเนี่ย อ่า เมื่อเราได้ สมมุติว่า เอากูโหลดไงวะ อ่า เมื่อเรา ตัวดาวน์โหลดผมผมไปโหลดมาแล้วนะ Trapcode อยู่ไหนวะ Trapcode เนี่ย อ่า โอเค by Slender นะฮะ อ่า ก็จะขึ้นเป็นพวกนี้ มีอันนี้มีซีเรียลด้วย ซีเรียลพวกอาหารเช้าอ่ะทุย <laughs> อ่า นี่คือสาม อันนี้คือพวกซีเรียล อ่า อันนี้คงจะได้ใช้อยู่ ผมจะสอนลง ปึ๊บ อ่า ก็จะมีอย่างนี้ ถ้าคุณ ถ้าคุณใช้แบบพวก system ไหน คือมี system สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ ฮะ ใช้ระบบไหนก็ ถ้าคุณคอมคุณเป็น สามสิบสอง บิต คุณก็ลงตรงนี้เลย แต่คอมผมเป็น หกสิบสี่ บิต ผมก็จะลงตรงนี้ อ่า คลิกติดตั้งไปเลย อ่า มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ฮะ หน้า ก็อันนี้ผมลงไว้แล้ว อ่ะนะ modify ไปเลย หน้าก็จะให้ใส่คีย์ นะ สมมุตินะ อ่า เห็นไหม ให้เราเห็นไหม มันก็จะมีชื่อ เห็นไหม เหมือนนี่เลย ชื่อเหมือนกันเลย แต่นี่ผม ผมใส่ serial ไว้หมดแล้ว ให้คุณ ใส่แค่ ใส่แค่ตัวละครั้ง ป๊อปก๊อปใส่ปุ๊บ แล้วกด submit มันก็จะติ๊กถูกตัวหนึ่ง อ่า ให้คุณคุณก๊อปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดพวกตัว serial พวกนี้ นะ แล้วก็กด next ไป นะก็จะให้มันต่อไปมันก็จะให้คุณเลือก นะว่าคุณใช้โปรแกรมอะไร มันมี Trapcode Suite for After Effects ซี เอส ห้า ซี เอส ห้าจุดห้า ซี เอส หก แล้วก็ Trapcode Premiere Pro ซี เอส ห้า อย่างเงี้ย อ่า cancel cancel ก็จะลงเลย นะ ค้าง <laughs> หรือเปล่าวะ อาจจะ ดูแหลกๆหน่อยนะฮะ คอมเริ่มจะเต็มละ ลบ เออ ไม่ใช่ลบ นะ Trapcode อ่า เมื่อเราโหลดมาแล้ว เราก็ให้เราเปิดโปรแกรม After Effects ขึ้นมานะ การนี้ออก อ่า New Composition แล้วก็ New Solid อ่า ซึ่งการใช้ อ่า Particle ผมเคยสอนไว้ในคลิปก่อนๆ คือการใช้ Particle แบบ Trap Trapcode ที่คลิป คลิป คลิปไหนวะ อ่า นี่คือ channel ผม อ่า ก็เข้าไปดู channel อันไหนนี่ไง นี่ไง Particle Pad Tutorial อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ เป็น เป็นจุดๆ หรือว่าอันเนี้ย ง่ายๆเลย อันนี้คือ in เอ้ย อ่ะ in intro นี่ไงวะ outro ดิ แป๊บ แป๊บ นี่ เนี่ย พวกเขาเรียกมาจากพวก Trapcode นะฮะ อ่า แล้วก็พวกเนี้ย สีฟ้าเนี่ย จุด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 ทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็มาจาก Trapcode นะฮะ วิธีใช้ อ้าว ผมก็ ก็เหมือนในคลิปนี้ฮะ ใครอยากรู้ก็ไปติดตามดูในคลิปนี้ได้ ถ้าผมสอนมันก็คงยาว เพราะว่าผมแค่มาสอนวิธีตั้งแล้วก็วิธีใช้เบื้องต้น เย็ด <laughs> โอ้ย ให้คุณ black solid มาแล้วใช่ไหม จะทำการเปลี่ยนชื่อก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้จะทำอะไรมาก ก็แค่คลิก แล้วก็คลิกที่ Effect มันก็จะมีคำว่าหลังจากต่อจาก transition ก็จะเป็น Trapcode นะฮะ ก็จะมีให้เลือกเป็น Echo Space Form Horizon Lux Particular อ่ะให้คุณเลือกนี่นะฮะ นี่ Sound Key ผมไม่รู้ ผมใช้เป็นแต่อันนี้ โอเค มันก็จะขึ้นมา เนี่ย เป็น เป็นเม็ดสีขาวๆอย่างนี้นะฮะ อ่า ก็ สมมุติว่า เนี่ย สามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ผม อันนี้ให้เปลี่ยนเป็น clouded ถ้าเปลี่ยนจากเม็ด เม็ดนี้มันก็จะสว่างขึ้น แล้วก็ปรับไซส์ เนี่ย ก็สามารถทำเป็นควันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดูเหมือนควันเท่าไหร่ แล้วปรับ opacity อ่าลองในวิธีใช้เบื้องต้นให้ new เอ่อ new solid โอเค แล้วอะไรนะ ใช้ pen tool แล้วกดตัว G นะฮะ บึ๊บ อ่ะ อ่ะอย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เส้นอาจจะไม่ตรง อ่ะ สมมติว่ามันตรงแล้วกัน <laughs> นะเมื่อได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ ให้คุณ นี่ นี่เลย อันนี้คือพวกเส้น อันนี้คือ solid the path นะฮะ the, the path ดิ mask อ่า mask นี่ เอาอีก อ่า mask path กด control C control C นะฮะ อ่า เมื่อให้เรา new object มาอีก new object โอเค นะ แล้วกดตัว P position นั่นแหละ คลิก position ปั๊บ กด con เดี๋ยวเลื่อนมาเฟรมแรกก่อน กด control V ไปเลย นะ ก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ย กี่เฟรม วิธีใช้ โอเค อ่า เมื่อมันขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า เลื่อนลงไป อ่า จะเป็นควันอย่างงี้ใช่ไหม โอเค ให้คุณ กดตัว P copy keyframe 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 <laughs> ดัดลิ้นไม่ค่อยชัดเลย แล้วก็ทำการ copy โดยการกด control C โอเค ไปที่ layer layer ของ ของ เอ่อ เนี่ย Pacticular Trapcode Trapcode Pacticular อ่า Pacticular ปั๊บ เข้า emitter เข้าคำว่า position x y มาที่เฟรมแรก แล้วกดตัว V ฟึบนี้ หน้าการใช้ง่ายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ฟึบ มันก็จะเป็นควันนะฮะ ควัน เอ่อ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บนี่ หน้าวิธีใช้ก็ ฟึบ นะ อีกที เอา เฮ้ย อีกที ฟึบ อ่า ควันก็เป็นอย่างนี้ นี่คือวิธีใช้เบื้องต้น คือการกำหนดเส้นผ่า อันนี้ ถ้าคุณมีวิธีอื่นก็สามารถเมนได้ที่ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ผมรู้แค่นี้จริงๆ โอเค ก็ นี่คือวิธีใช้เบื้องต้นนะ อ่า ลบไปเลย นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่า วิธีใช้มันก็ มันผมก็รู้แค่นี้จริงๆ อ่า ก็ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือสอนทำอะไรได้มากกว่านี้ก็ เม้นตรงคอมเมนต์ได้เลย อ่า ก็นี่ อันนี้คือคลิปที่ผมกำลังจะฝึกทำอยู่ พวกทำให้ Particle กลายเป็นรูปร่าง อย่างนี้เลย นะฮะ เพื่อจะทำให้ Intro เวอร์ชันสี่ นะ เฮ้ย บอกทำไมวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อ่า วันนี้ก็ขอจบการ ลง Trapcode อ่า เพียงแค่นี้แล้วก็วิธีใช้ด้วย ก็อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็สวัสดีครับ